ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ วิถีไทบ้าน พาพี่น้องมาเลาะ บูดมะพร้าว บักโม
ไอ้น้ำมะพร้าวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อ
ครับผม วันนี้พิกัดอยู่ที่ งาน แข่งเรือ ประจำปีอยู่ที่ บ้านสร้างเม็กนะครับพี่น้อง
ครับมาปีที่3แล้วนะครับปิ้งไก่ยังเหมือนเดิมนะครับ
ปิ้งไก่ยังคือเก่า พ่อค้ากันรูปล้อคือเก่า
ยังเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> สำหรับพี่น้อง ผู้ว่างการว่างงานนะครับ ดำหน้าแล้วก็ มีกีฬาทางน้ำแข่งเรือตัวเนาะพี่น้อง พ่อค้าของเรานะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้พิกัด โฟกัสไปที่การแข่งเรือครับโฟกัสอยู่ที่แนวกินตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราโฟกัสอยู่ที่แนวกิน นะ ปิ้งไก่บ้านเด้อพี่น้อง ราคามาตรฐาน ผลงานอร่อยนะครับ รับประกันตำมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนใกล้สิเฒ่าแล้วแล้ววะ
จนมาเป็นบ้าวปานนี่แล้วนะครับ
<laughs> ตำมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าเหรอรับประกันความอร่อยนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านสร้างเม็กพี่น้องมาได้
มาชิมได้นะครับ
มาซีมได้ครับผมตำมะคุงแซ่บๆ
ไก่ร้อนๆเลยนะครับ
อันนี้พาพี่น้องเลาะไปอีกสักก่อน
รถไถก็มีนะครับวันนี้
มีฮอดรถไถ ขับเล่นซะบ่นอรถไถก็ได้ น้ำก็มีเย็นๆ แม่ค้าก็นาหวาน น้ำก็นาจิหวานพ่อค้าก็ใจดี ขับรถไถเล่นซะก่อนเล่าวะ <laughs> มาเด้อพี่น้องผู้ใดว่างๆ เที่ยวงานแข่งเรือที่บ้านสร้างเม็ก มาขับรถไถเล่นผู้ค้าก็สินางเลาะอยู่แถวนี้แหละมื้อนี้บ่ได้ไปไส <laughs> ผู้ใดฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องน้ำ หวานๆแม่ค้าก็ยิ้มหวาน นะครับ แถวนี้ก็มีประลองฝีมือนำ ประลองฝีมือผู้ใดคิดว่าเจ้าของ แม่น มาได้นะครับ1 ดอก20 บาทเพิ่นว่า นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านสร้างเม็กนะครับฟังก็นี่ก็มีแนวเล่น เปิดของมักเด็กน้อยพี่น้อง เอาจน เบิดแห้งพุ่นละเด็กน้อยเพิ่นมัก ก่อนเฮาสิเข้างานก็สิมีเจ้าหน้าที่ภปร.นะครับ ดูแลความปลอดภัย ศิลปินตัวน้อยก็มี ศิลปินตัวน้อยว่ายังไงจ๊ะบุย มี หลายอย่างหลายแนว ศิลปินตัวน้อยเฮาก็ได้ ทำการ นั่งวาดรูป
ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมเรือนะครับทุกทีมนะครับ
นั่งเขียนสี
ตอนนี้ให้ท่าน สามารถวอร์มได้เลยนะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับ
ทั้งพี่ ออกกำลังกาย
เราจะทำการแข่งขันในคู่ที่หนึ่งนะครับ
เล็กน้อยออกกำลังกาย ดีดีต่อพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมเรือทุกทีมเรือนะครับ
โดดขยองขยอง นะ
ตอนนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ
ผู้ใดสนใจอยากให้ลูกหลานมาโดดออกกำลังกาย
เวลา 10 นาฬิกานะครับ
มาได้
เราจะทำการแข่งขันในคู่ที่หนึ่งนะครับ
ส่วนผู้นี้กำลังคิดว่าสิโดดหรือบ่โดด
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ขอให้ทีมเรือเรานะครับ
จวดจัดฟาดบึ้มกันครับพี่น้อง
ลงวอร์ม
เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะ
ทดลองสนามก่อน
เบิ่งแนวอยากแนวกิน
เรือทดสอบ
สำหรับพี่น้องผู้ใดว่างๆนะครับ โอ้ยทีมเรือ
เสียงที่คุ้นเคยมานะ
ทีมเรือก็สวยงามหน้าหวาน ยิ้มหวานๆนะครับ
ครับก็กราบสวัสดีครับ
แม่ค้าก็ใจดี
มิตรรักแฟนเรือยาวทุกท่านทุกคนครับ
เบ้ ย มาได้เด้อพี่น้องพิกัดอยู่ที่บ้าน
ปีนี้เป็นปีที่ 5นะครับของการแข่งขันเรือยาวประเพณีของชุมชนบ้านสมิทโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดอำเภอเรณูจังหวัดนครพนม
สร้างเม็ก นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ยังไม่ทันได้เปิดงานเลย
ปีนี้ครับเราทำการแข่งขัน2 วันครับวันแรก
ลำวงก็ยังไม่ทันได้เต้นพี่น้อง
ก็คือวันนี้แหละเสาร์ที่2ครับเรือประเภทที่2ที่พายพรุ่งนี้มันแน่นอนครับ
<coughs> มื้ออื่นคักเพิ่นว่า
ไม่เกิน30ฝีพายครับ
นั่น
ก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องชาวเรือยาวแล้วก็
เห็นบ่ทั้งพุ่น นางรำกำลังแต่งตัว <laughs>
นะครับนักกีฬาทุกทีมเรือนั่นแหละ
กำลังแต่งตัว
สถานที่จอดรถตรงไหนบ้างก็เลือกไปเลยครับแต่ว่ารถคูโบต้าก็ standby ถ้าฝนตกมีลากแน่นอนครับ
ลูกชิ้นก็มี อย่าได้เหรอเจอสากขเบือเขาได้แล้ววะ <laughs>
เสียงที่คุ้นเคยครับมาแล้ว
เห็นบ่นางกวักนี่ มาพี่มาพี่
นางกวักอยู่พี่เด้อเพิ่นว่านางกวักอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
สำหรับทีมเรือครับ
แล้วสิจอดพุ่น
มาได้เด้อพี่น้องพิกัดอยู่ที่บ้านสร้างเมกนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ข้าง เวทีลำวงพอดีเลย แนวมวลพี่น้อง แนวมวลแนวมวล
ก็ถือว่าเป็นการประลองฝีมือ
มาเด้อมาเด้อ
กำลังครับสำหรับทีมเรือของเรา
ผู้ใดฮ้อนๆกินน้ำเย็นๆได้เลย
การแข่งขันเรือยาวประเภท สร้างเพชร
แซ่บเลย นางกวักเล่าก็มี นางกวักก็มีแบบนั้น <laughs> นางกวักก็มี นะฮะ เบิ่งเอาพี่น้อง แนวอยากแนวกิน ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น สนามแข่งเรือ ฝั่งทางเทิงสิเป็นสนามแนวกินแนวเล่น <laughs> เบิ่งแนวอยากแนวกิน
มีหอยด้วยนะคะ
นั่นมีหอดหอย
กินหอยแดงดีค่ะ
แม่ค้า มาพ้อกันได้ที่สนามแข่งเรือบ้านสร้างเม็ก ตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม
ใครไม่มีแรงก็กินหอยนะคะ
นั่นฟังเอาพี่น้องผู้ใดอยากกินหอยมาเด้อ
กินหอยแรงดีค่ะ
กินหอยแรงดีเพิ่นว่า <laughs> แนวแซ่บพี่น้อง มามามาพี่น้องมา ตอนนี้ใกล้สิฮอดเวลาเปิดงานแล้วล่ะคือแต่ยังบ่ทันได้เปิด <laughs> ผู้ขากระทายเลาะไปเรื่อยนะครับ อ้อมแอมอยู่แถวริมน้ำบัง อ้อมแอมอยู่แถวริมน้ำบังนั่นเพิ่นกำลังสิเปิดบ่เรือใดพี่น้องมาเบิง สำหรับงานประเพณีแข่งเรือยาว นะครับที่บ้านสร้างเม็กตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม มาเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง ดำให้ดำหน้าเรียบร้อย กะ นี่แล้ว ประเพณีวิถีไทยบ้าน เอาเรือมาแข่งกัน เป็นวิถีวัฒนธรรมทางด้านสายน้ำ ปืดกำลังซ้อมกันบ่หรือใดนั่น น่าจะเป็นการซ้อมนะครับ ซ้อมเบิง เขาเรียกว่าซ้อมดูร่องน้ำพูดแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้น้ำขึ้นหลายๆเด้อพี่น้องตื่นเช้ามาน้ำหายไปไสบุรุ ทางโฆษกเพิ่นก็ได้ประกาศอยู่ว่า น้ำลดเป็นอย่างมากเพิ่นว่าโอ้เรือ เพิ่นกำลังซ้อม ทดสอบทดลองร่องน้ำ ปื๊ดนี่แหละพี่น้องประเพณีวิถีวัฒนธรรม ของไทยอีสานเฮา เกี่ยวกับสายน้ำเอาเรือมาแข่งกัน เอาเรือมาแข่งกันแนวมวล ไทยอยู่ทั้งน้ำ เมื่อย <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาของนักกีฬาเนาะพี่น้อง ฝั่งทั้งโน้นจะเป็นฝั่งตำบลประซอง ปื๊ดมีหอดพลังพี่น้องตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาแล้วนับแล้วพี่น้องเดี๋ยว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  อู้ อู้ปื๊ด อู้ เป็นตะมวนน้ำข้าเจ้าอยู่ดอกพี่น้อง เป็นตะมวน คักแห้งคักแห้ง นี่คือบรรยากาศ วันแรกนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกเด้อพี่น้อง ของงานแข่งเรือ ประเพณีแข่งเรือยาวบ้านสร้างเม็กตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ตอนนี้ยังไม่ทันมีการแข่งขัน กับพาพี่น้องมาเลาะ
7 8นะครับที่
ดู ว่า
นะครับทีมถ้วยพระราชทาน
นั่น
ที่มาวันนี้ท่านใดยังไม่สมัคร
นั่น ฟังเอาพี่น้อง ทีมเรือ บ่ธรรมดา
เรือเป็นเรือ12
พวด
นะครับ 30 40 55เป็นถ้วยพระราชทานทั้งหมดนะครับขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
สิ่งถ้วยพระราชทานผู้ใดพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ทางไกลดอกบ่แม่นอยู่สั่งเมกเนาะพี่น้องเนาะบืดพี่น้องเห็นแล้ว นกสวรรค์บือเนี่ย ผู้ใดหิวเลาะ อยากกิน มาได้แวะมาได้เด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับ แวะมาได้ครับนี่สุดยอดเพิ่นว่าใครเบิ่งคักๆเลย เบย
จากเรามองเห็น
<laughs> สุดยอดสุดยอดพี่น้อง พิกัดอยู่ที่บ้านสร้างเม็กนะครับ ผู้ใดอยากผู้ใดหิวนกสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ แนวแซ่บ แก้มเราก็แซ่บ <laughs> ของแซ่บของแซ่บพี่น้อง แวะมาได้ครับ มื้ออื่นก็มีนะครับ มื้ออื่นนี่เป็นแห่งมื้อม่วนนะครับ มื้ออื่นนี่ พรุ่งนี้มื้อม่วนนะครับ โอ้ย นึ่งไข่ก็มี แนวกิน แนวอยากแนวกิน ว่าแม่ค้าก็ใจดี แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกับคุณยายตำบักหุ่งแซ่บๆ เพิ่นว่า ปิ้งไก่ ปิ้งซี้นหมู หมก มีหลายอย่างหลายกิน แนวอยากแนวกินเพิ่นว่า
วันนี้ประมาณ 300 เมตรครับ
ว่า ตอนนี้เฮาก็เลาะเนาะพี่น้อง
ทดลองว่า
อยู่พิกัดนะ พิกัดได้
นะครับ สำหรับวันนี้
อยู่ที่บ้านสร้างเม็ก ตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาได้ครับ จวดจวดกันพี่น้อง ฝั่งกันนี้กำลัง
สำหรับวันนี้
ลงของ
ต้องขอบคุณครับท่าน
ผู้ใดฮ้อน
ที่มาร่วมในพิธีเปิด
ผู้ใดร้อน
เรือยาวประเพณีของ
จุดนี้เป็นกองอำนวยการ
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 5 แล้วสำหรับการจัดการแข่งขัน ในปีนี้ก็จัดอยู่วันที่ 2-3 สิงหาคม 2568 ครับ ณ ท่าน้ำ การแข่งขันเรือยาวชั่วคราวครับ สร้างเม็กนะครับ แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีคุณภาพครับ เป็นทางลงเป็นอย่างดีนะครับ ไม่คดไม่เคี้ยวไม่โค้งนะครับ
โอเค ฟังพี่น้อง พี่น้องฟังกรรมการเพิ่นว่า สนามตรงดิ่งนะครับ บ่มีคด ผู้ใดอยากม่วนก็มา สำหรับคลิปนี้ เอาส่ำนี้สะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเพิ่นแข่งเรือ กะสิพาพี่น้องมาเลาะคือเก่าแหละ 2-3 มื้อไปนี้ อยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม
ทีมเรือมงคลศรีนาวา